อันดับแรกสุดทีเดียวก็คือกรณีที่เราพูดถึงการที่ท่านตั้งสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นผู้ตรวจการ ซึ่งผู้ตรวจการที่ท่านตั้งเนี่ย ท่านตั้งตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเรื่องผู้ตรวจการกองทัพ ท่านตั้งผู้ตรวจการศาลและศาลรัฐธรรมนูญ แล้วท่านก็ไปตั้งคณะผู้ตรวจการองค์กรอิสระ ประเด็นของการตั้งคณะผู้ตรวจการเนี่ยมันมีประเด็นที่อาจจะเป็นปัญหาได้ครับที่ผมบอกว่ามันจะกระทบกับดุลยภาพ เพราะเราขยายอำนาจขอบเขตของสส ที่ผ่านมานั้นเนี่ย เวลาเกาะเกี่ยวตรวจสอบถ่วงดุลกัน ระหว่างศาลกับสภาผู้แทนราษฎรมันมีอยู่สองระดับระดับหนึ่งคือระดับงบประมาณ งบประมาณที่รัฐบาลเสนอมามีส่วนของศาลอยู่ด้วยสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาก็มีอำนาจหน้าที่ที่จะไปดูแลเรื่องงบประมาณนี่เป็นการตรวจสอบถ่วงดุลอย่างหนึ่งครับ นอกจากนั้นก็มีประเด็นซึ่งต้องรายงานตามกฎหมายต่างๆเหล่านี้เป็นต้น กองทัพก็เช่นเดียวกันครับ แต่พอไปตั้งไปตั้งผู้ตรวจการกองทัพขึ้นมาเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันมีประเด็นของการเข้าไปตรวจสอบเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่สิ่งที่ผมกังวลก็คือว่า ให้คณะผู้ตรวจการกองทัพซึ่งในรัฐธรรมนูญฉบับที่ท่านเขียนนี่บอกว่า ผู้ตรวจการกองทัพประกอบไปด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนสิบคนฝ่ายค้านห้ารัฐบาลห้าแล้วท่านเขียนเอาไว้ว่าให้คณะผู้ตรวจการกองทัพคัดเลือกกันเองสองคนไปเป็นสมาชิกสภากลาโหมโดยตำแหน่ง ให้สสเป็นสมาชิกสภากลาโหมโดยตำแหน่งครับ หลักที่เราเคยวางเอาไว้ก็คือฝ่ายนิติบัญญัติตรวจสอบรัฐบาลการบริหารราชการแผ่นดินโดยต้องไม่เข้าไปแทรกแซง แต่วันนี้ ท่านขยายอำนาจสสเข้าไปเป็นสมาชิกสภากลาโหมครับ เราจะตอบประเด็นนี้อย่างไร แต่ที่กังวลกันมากไปกว่านั้นก็คือกรณีผู้ตรวจการศาลและผู้ตรวจการศาลรัฐธรรมนูญ เพราะนอกเหนือจากเข้าไปตรวจสอบในหลายเรื่องเช่น เรื่องการให้ความเห็นเรื่องแนวทางการบริหาร ซึ่งใครจะบอกว่าไม่แทรกแซงเนี่ย ไปดูความระหว่างบรรทัดนะครับ ให้ความคิดเห็นแนวทางการบริหารศาลเนี่ย ทั้งการบริหารของศาลรัฐธรรมนูญ กรรมการบริหารศาลยุติธรรมและคณะกรรมการบริหารศาลปกครอง ใครไปเป็นครับคณะผู้ตรวจการศาลและศาลรัฐธรรมนูญสสจำนวนสิบคนครับ มาจากฝ่ายค้านห้ามาจากฝ่ายรัฐบาลห้า ความจริงผมเป็นสสควรดีใจนะครับ แต่ผมกังวลเพราะเราก็รู้ ใครที่อยู่ในสภามานานก็จะรู้ว่าในสภานั้นสมาชิกเองก็ประกอบไปด้วยสมาชิกหลายๆแบบครับ ที่มาก็ต่างกันครับ เราจะรับประกันทุกคนอย่างไรว่า ไปเป็นคณะกรรมการตรวจสอบต่างๆเหล่านี้แล้วจะไม่มีอะไรบางอย่างที่เป็นข้อครหาได้ กระทั่งกรรมาธิการที่เป็นข่าวตำแหน่งที่ปรึกษาไม่มีอำนาจอะไรซื้อกันห้าหมื่นนะครับ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมกังวลครับและ ไม่มี ระบบตรวจสอบ เรื่องของผู้ตรวจการให้เราเห็นแต่อย่างใดครับ นอกจากนั้นเนี่ยคณะผู้ตรวจการองค์กรอิสระกับศาลสามารถที่จะเข้าไปศึกษาวิเคราะห์ ประเมินคุณภาพผลกระทบคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคำพิพากษาศาลยุติธรรมและศาลปกครอง ในประเด็นต่างๆเพื่อประโยชน์ในการพัฒนากฎหมายแก้ไขปรับปรุงรัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆตลอดจนการเปลี่ยนแปลงแนวคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาบรรทัดฐานแล้วเอาการศึกษาวิเคราะห์รายงานเสนอ อันนี้ก็เป็นข้อกังวลครับว่าการขยายอำนาจของสสไปเช่นนี้ มันกระทบดุลยภาพหรือไม่ ที่สำคัญครับ ท่านยังให้คณะผู้ตรวจการศาลและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ซึ่งเป็นสสคัดเลือกกันเองให้คนหนึ่งเป็นกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมครับ อันนี้แหละครับที่ผมกังวลว่ามันเป็นการขยายอำนาจ ของสภาผู้แทนราษฎรจนเกินขอบเขตและไปกระทบดุลยภาพก็กลับไปสู่ปัญหาอย่างที่ท่านพูดถึงไว้ในตัวร่างรัฐธรรมนูญครับ
เพื่อนสมาชิก ผู้ทรงเกียรติจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านสาธิตวงศ์หนองเตยแล้วก็ยังมีกรณีของท่านสมชายแสวงการสวแล้วก็ท่านถวิลเปลี่ยนศรีและอีกหลายท่านครับแสดงความกังวลครับถึงกรณีที่สสจะเข้าไปมีบทบาทในการแต่งตั้ง ในเข้าไปมีบทบาทการเป็นผู้ตรวจการศาลผู้ตรวจการองค์กรอิสระผู้ตรวจการกองทัพต่างๆนานา ผมเรียนครับว่าเรื่องนี้ ไม่ได้เกิดจากความคิดแปลกประหลาดอะไรเลยครับ หนึ่ง องค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรตรวจสอบผู้อื่นเราก็ตั้งคำถามกลับไปว่าแล้วใครตรวจสอบองค์กรตรวจสอบ เราต้องออกแบบระบบตรวจสอบองค์กรตรวจสอบเช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันครับประการถัดไปนี่ต่างหากคือการสร้างความชอบธรรมทางประชาธิปไตยให้กับบรรดาองค์กรตรวจสอบ ต่อไปนี้องค์กรตรวจสอบจะได้ ตรวจสอบด้วยความเป็นกลางและเป็นอิสระ ตรวจสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพขจัดปัญหาเรื่องฝักฝ่ายทางการเมืองเข้าไปแย่งชิงยึดองค์กรตรวจสอบเพราะแบ่งกันอย่างเท่าๆกัน และที่สำคัญที่สุดก็ยังมีศาลนั่งอยู่ในนั้นด้วย และที่สำคัญที่สุดครับองค์กรเหล่านี้ก็จะได้อ้างความชอบธรรมทางประชาธิปไตยมาชนกับพวกสภาที่มาจากการเลือกตั้งได้อย่างสมศักดิ์ศรี ระบบแบบนี้ผมก็ไม่ได้คิดเองครับ หลากหลายประเทศก็ทำ ท่านไม่ต้องกังวลใจไปเลยครับว่าประเทศอื่นเขาว่าอย่างไรเขาไปไกลกว่าเองฮะ ผมยกตัวอย่างมาสักเล็กน้อยครับ เผื่อบันทึกเอาไว้ในที่ประชุมและจะเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนต่อไป ประเทศญี่ปุ่นครับ ประเทศญี่ปุ่น ผู้พิพากษาศาลสูงมีสิบห้าคนประธานหนึ่งผู้พิพากษาอีกสิบสี่ ประธานมาจากไหนครับประธานมาจากสภาแต่งตั้ง สภาเสนอแนะครับประธานโทษสภาเสนอแนะและให้พระมหาพระจักรพรรดิลงนามแต่งตั้ง อีกสิบสี่คนมาจากไหนครับคณะรัฐมนตรีเสนอชื่อครับและให้สมเด็จพระจักรพรรดิลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง เห็นไหมครับของเขามาจากครม.สิบสี่คนเข้ามาจาก สภาอีกหนึ่งคนหนำซ้ำยังไม่พอฮะสิบห้าคนนี้เมื่อปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ไป แต่เมื่อไรก็ตามที่มีการเลือกตั้งสสเกิดขึ้นในครั้งถัดไป จะต้องเอารายชื่อสิบห้าคนนี้ ไปให้ประชาชน approve หรือรับรองครับและต้อง approve ทุกๆสิบปี เห็นไหมครับ เข้าไปขนาดนี้แล้วมีใครบอกไหมครับว่าศาลญี่ปุ่นโดนแทรกแซง มีใครบอกไหมครับว่ากระบวนการยุติธรรมญี่ปุ่นไม่ดีประเทศญี่ปุ่นล่มสลายไหมครับ นี่ของที่ผมยกร่างมานี่ยังไม่ได้ไปไกลถึงขนาดเลยนั้นเลยนะฮะ ของเขานี่ลงไปให้ประชาชน approve ทุกการเลือกตั้งทุกๆสิบปีด้วย ถัดไปอีกครับท่านบอกว่าห้ามสสมานั่งอยู่ในกตหรือกสปแม้แต่คนเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวจะตกอกตกใจกันหมด ผมเรียนท่านแบบนี้ครับอีกเช่นเดียวกันฮะ ก็ไม่ได้คิดอ่านเองครับผมก็ไปดูกตทั่วโลกมาเขาก็เป็นอย่างเนี้ยเพราะเขาต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเขาจะเอาจุดตรงไหนมาเกี่ยวกับสภาผู้แทน อย่างน้อยมันเป็นสัญลักษณ์ของความชอบธรรมทางประชาธิปไตยแต่สภาผู้แทนไม่ได้ไปแทรกแซงอะไรเขาครับเพราะเป็นเสียงส่วนนิดเดียวเท่านั้นอยู่ในองค์ประกอบ ตัวอย่างครับในประเทศฝรั่งเศสครับองค์กรที่ชื่อว่า Conseil Supérieur de la Magistrature ซี เอส เอ็ม ซี เอส เอ็ม นะฮะ นี่คือกตของประเทศฝรั่งเศสครับ ประธานาธิบดีก็ส่งคนเข้าไปได้ครับแต่งตั้งไปคนหนึ่งสสก็ส่งเข้าไปได้ครับวุฒิสภาก็ส่งเข้าไปได้ แล้วมีใครบอกไหมครับว่ากตประเทศฝรั่งเศสไม่เป็นอิสระ มีใครบอกไหมครับภาษาประเทศฝรั่งเศสนี่มันห่วยแตกทำงานไม่ได้ เขาก็ยังอยู่ของเขาได้และได้รับการยอมรับนับถือ เช่นเดียวกันครับสหรัฐอเมริกาผมพูดไปแล้ว ประธานาธิบดีจากการเลือกตั้งเนี่ยแหละฮะเดโมแครตบ้างริพับลิกันบ้าง เลือกผู้พิพากษาศาลฎีกาเลยครับ และทุกวันนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันแต่ก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไรเพราะองค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาสหรัฐเก้าคนตอนนี้ทุกคนมาจากการเลือกของประธานาธิบดีพรรคริพับลิกันหมดเลยครับ สหรัฐอเมริกาล่มสลายไหมฮะ ก็ยังคงเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกทุกวันนี้ ศาลฎีกาสหรัฐเป็นยังไงครับเขาก็พร้อมจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบแต่เขาก็ยังคง ดำรงอยู่ในตำแหน่งยังคงตัดสินคดีได้อยู่ต่อไป เยอรมนีครับต้นตำรับศาลรัฐธรรมนูญของประเทศไทยครับ นี่ชัดเจนเลยครับสภาผู้แทนราษฎรเลือกมาแปดคนวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งนะเลือกอีกแปดคน ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรครับและศาลรัฐธรรมนูญไทยก็ลอกมาจากศาลรัฐธรรมนูญเยอรมัน ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างโดยสังเขปนะครับที่ผมจะชี้แจงเพื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมยกร่างขึ้นมาในร่างฉบับนี้ไม่ได้ไปไกลไม่ได้แปลกประหลาดกว่าที่ไหนในโลกเลยครับ ท่านไม่ต้องมานั่งคิดว่าโอ้ผมอุตริคิดมาได้อย่างไรครับก็นี่ฮะศึกษากฎหมายเปรียบเทียบ ก็นี่ฮะศึกษาความเป็นไปของประเทศเราแล้วมาประยุกต์ใช้กัน เรียนท่านเพื่อนสมาชิกครับผมได้ยินประโยคหลายครั้งนะครับ วันนี้จดเอาไว้นะครับ เพื่อนสมาชิกนับนับดูเนี่ยอ้างมงเตสกีเออร์สามท่าน อ้างลอร์ดแอคตันอีกห้าท่าน อ้างแบบ quote ประโยคเดียวกันหมดเลยเรื่องการแบ่งแยกอำนาจ หลักการแบ่งแยกอำนาจที่แท้จริงคืออะไรครับก็ถ้าไม่เชื่อผมผมอ้างตำราอีกก็ได้ฮะ ตำราของอาจารย์ไพโรจน์ชัยนาม ปรมาจารย์ทางกฎหมายรัฐธรรมนูญผู้บรรยายกฎหมายรัฐธรรมนูญในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองคนแรก อีกท่านก็ได้ครับท่านดรเดือนบุญนาคอดีตเคยเป็นเลขาธิการสภาอดีตก็เคยทำหน้าที่ในงานนิติบัญญัติมาโดยตลอดถ้าหาบทความไม่เจอเดี๋ยวจะซีล็อกถ่ายเอกสารไปฝาก ทั้งหลายเหล่านี้อธิบายตรงกันครับว่าหลักการแบ่งแยกอำนาจไม่ได้หมายความว่าแยกอำนาจกันเด็ดขาดแบบองค์กรใครองค์กรมันไม่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันเลย ผมก็ชี้แจงไปแล้วว่าระบบรัฐสภาที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็แบ่งแยกอำนาจครับแต่นิติบัญญัติกับบริหารก็เกี่ยวข้องกัน นิติบัญญัติกับบริหารเกี่ยวข้องกันยังไงครับก็ฝ่ายนิติบัญญัติก็ไปเลือกนายกรัฐมนตรีไงฮะ แล้วแล้วฝ่ายบริหารเกี่ยวไงกับนิติบัญญัติครับก็คอรอมอเสนอร่างพระราชบัญญัติเข้าสู่การพิจารณาของสภาได้ไงครับ นายกรัฐมนตรีมีอำนาจยุบสภาไงครับมันก็คือเกี่ยวข้องกัน ถ้าท่านคิดว่าต้องแยกกันแบบเด็ดขาดเนี่ยท่านอยากเป็นระบบประธานาธิบดีเหรอครับ ท่านต้องการแยกกันขาดใช่ไหมฮะอยากเป็นระบบประธานาธิบดีแบบสหรัฐอเมริกาเหรอครับ ประการถัดไปครับเวลาท่านพูดถึงคำว่าแทรกแซงเดี๋ยวองค์กรนั่นองค์กรนี้เข้าไปแทรกแซงต่างๆผมก็ไปเปิดพจนานุกรมดูเห็นศาลรัฐธรรมนูญท่านชอบใช้ก็ไปเปิดบ้างฮะแทรกแซงไปว่าอะไร ก็แทรกแซงคืออะไรครับแทรกแซงคือการกระทำในลักษณะที่ เข้าไป แล้วบังคับสั่งการให้เขาทำหรือเขาทำมาแล้วคุณไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาทำแต่สิ่งที่ผมออกแบบกันมาอยู่ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีตรงไหนเลยครับที่บอกว่าสสไปกลับคำพิพากษาได้ไม่มีตรงไหนเลยครับที่สสไปสั่งผู้พิพากษาให้พิพากษาตามที่ตัวเองต้องการได้ ระบบการตรวจสอบยังคงอยู่เหมือนเดิมทุกประการ เพียงแต่ว่ามีสสเข้าไปเลือก ผู้ดำรงตำแหน่งเหล่านี้ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็เลือกโดยเฉพาะที่ไม่ใช่ให้เสียงข้างมากผูกขาดแต่แบ่งฝ่ายค้านกับรัฐบาลเท่าๆกันและก็มีตัวแทนจากผู้พิพากษาเข้ามาเท่าๆกัน อย่างนี้แทรกแซงได้อย่างไรครับ เช่นเดียวกันฮะ ผู้ตรวจการต่างๆที่ผมเสนอมาก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนคำพิพากษาครับ แล้วก็เข้าไปนั่งอยู่หนึ่งคนในกตกสปไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยผลกระทบกระเทือนอะไรแน่ๆโหวตยังไงก็แพ้ฮะ เข้าไปนั่งอยู่ในสภากลาโหมสภากลาโหมมีเกือบห้าสิบคนในทหารทั้งนั้นน่ะเอาสสไปนั่งสองคนนี่สภาความมั่นคงประเทศจะกระเทือนเลยเหรอครับ อ่อนไหวถึงขนาดนั้นเหรอฮะมีสสไปนั่งในสภากลาโหมสองคนเนี่ย ประเด็นถัดไปครับเอ่อ ท่านถวิลเปลี่ยนศรีขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ท่านพูดบอกว่าความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ว่าจะมีสองสภาหรือสภาเดียวถูกต้องครับผมเห็นด้วยล้านเปอร์เซ็นต์ ความเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่วัด กันที่ว่ามีกี่สภาครับท่านจะมีสี่ห้าสภาแบบท่านเสรีพูดก็ได้ แต่หลักใหญ่ใจความของประชาธิปไตยก็โขดคนอื่นอีกก็ได้ครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อผมผมโขดอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ก็ได้ อาจารย์ปรีดีพนมยงค์พูดเองครับ อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ผู้ที่ทำให้พวกเราได้มีการเลือกตั้งสสกันอยู่อย่างเนี้ย อาจารย์ปรีดีพูดว่าหลักการประชาธิปไตยคืออำนาจสูงสุดเป็นของปวงชนชาวไทยและต้องถือตามมติของปวงชนเป็นใหญ่ และจากหลักการแบบนี้ท่านถึงวิจารณ์ไงครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับไหนก็ตามที่เขียนให้สวมาจากการแต่งตั้งถือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนั้นไม่เป็นประชาธิปไตย ท่านเข้าใจคำว่ารวมศูนย์แตกต่างจากผมครับ ท่านกังวลว่า จะมารวมศูนย์อยู่ที่ผู้แทนราษฎร แต่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่เราเสนอไปเนี่ย จะรวมศูนย์ได้อย่างไรครับสภาผู้แทนราษฎรก็มีอำนาจแต่เพียงตรากฎหมายเหมือนเดิมและก็แต่งตั้งบุคคลดำรงตำแหน่งเฉพาะบางกรณีเท่านั้น แต่สภาผู้แทนราษฎรก็ยังคงถูกตรวจสอบโดยองค์กรอิสระ ยังคงถูกตรวจสอบโดยศาลรัฐธรรมนูญยังมีโอกาสเป็นจำเลยในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยังถูกกกตตรวจใบเหลืองใบแดงใบส้มยังถูกปปชตรวจสอบได้ตลอดเวลายังถูกคตงคอยตามดูว่าคุณไปมีส่วนร่วมในการใช้จ่ายงบประมาณอะไรต่างๆหรือไม่อย่างไร
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ยังมีเหมือนเดิมทุกประการครับ
ผมขอความกรุณาเอาเฉพาะประเด็นที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ
ไม่ฉะนั้นท่านท่าน อภิปรายขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับขอความกรุณาท่านประธาน
คือบางเรื่อง ท่านก็รู้เราเป็นนักกฎหมาย นะครับบางเรื่องนี่ท่านก็คงไปสามารถอธิบายหรือแก้ไขได้ในกรรมาธิการนะคราวนี้หลักบางอย่างที่ ที่ที่ที่ท่านติดใจที่สมาชิกอภิปรายหรือซึ่งเป็นหลักการใหญ่ในท่าน อภิปรายได้ครับ ชี้แจงได้ครับนะครับเล็กๆจะไปพูดถึงเลยนะครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่ห้าครับ เนื่องจากท่านประธานวางตัวไม่เป็นกลาง
ไม่มีความไม่เป็นกลางครับ
ผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ
ครับท่านเห็นความไม่
สิ่งที่ท่านผู้เสนอกำลังชี้แจงเป็นประเด็น ที่สมาชิกรัฐสภาแห่งนี้แหละครับ ได้ตั้งคำถาม แล้วผมก็คิดว่าตัวท่านผู้เสนอก็กำลังอยู่ในประเด็น ท่านประธานอาจจะไม่ได้นั่งฟังตลอดเวลาแต่พวกกับผม นั่งฟังเกือบจะตลอดเวลาแล้วก็ได้ทราบได้ฟังคำถามนั้น ดังนั้นก็ขอให้ ผู้เสนอได้ชี้แจงเถอะครับผมคิดว่าเราก็อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วครับท่านประธานครับ
ผมก็ให้ชี้แจงนะครับ แต่ผมเห็นว่า บางประเด็นเนี่ยนะครับมันเป็นความเข้าใจของคนซึ่งแต่ละคนก็อย่างคำว่าแทรกแซงนะครับ เขาว่ามามันก็แล้วแต่ก็คือไม่จำเป็นต้องไปแก้อะไรกับเขานะครับไอ้บางเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่จำเป็นถึงนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความที่ผมไปไม่เป็นกลางอะไรเลยนะครับ ผมเป็นกลาง
ด้วยด้วยความเคารพครับท่านประธานผมไม่อยากให้มันบรรยากาศเสียมันกำลังจะจบแล้วครับผมทราบครับ
ผมก็ไม่อยากให้บรรยากาศเสียครับผมไม่ผม
แต่ว่าผมแค่ยืนยันกับท่านประธานว่าทั้งหมดตรงเนี้ยที่ท่านผู้เสนออภิปรายเนี่ยนะครับมันก็ใกล้จะจบแล้วแล้วมันก็เป็นการตอบคำถามก็อยากให้มันผ่านด้วยดีครับท่านประธาน
ครับครับ ครับเป็น ครับครับเป็นกลางก็แน่นอนนะครับแล้วก็อย่าอย่าอย่าให้เสียเวลาเลยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ผมยินดีครับ ไม่มีอะไรมากครับเชิญอาจารย์ต่อ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานที่เคารพครับ พอดีเมื่อสักครู่นี้ผมเพียงแต่ชี้แจงประเด็นที่เพื่อนสมาชิกซักถามครับเพราะว่าประเด็นนี้เป็นหัวใจสำคัญเพราะร่างนี้จะผ่านไม่ผ่าน keyword สำคัญคือเพราะมีเพื่อนสมาชิกหลายคนคิดว่าเปิดโอกาสให้สสไปแทรกแซง
ครับเชิญนะครับ
และเข้าไป สั่งการนะครับต่างๆของบรรดาศาลและองค์กรอิสระได้ขัดกับหลักการแบ่งอำนาจผมเลยต้องชี้แจงเท่านั้นครับท่านประธานครับเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อได้เลยครับผ่านประเด็นนี้ไปได้เลยครับ สุดท้ายครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมพยายามจะอธิบาย เพิ่มเติมเนี่ยนะครับว่า เวลาเราบอกเรื่องรวมศูนย์อำนาจต่างๆเนี่ยนะครับร่างที่ผมยกมาเนี่ยอำนาจไม่ได้รวมอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ รวมศูนย์อำนาจตัวจริงเสียงจริงนี่คือหัวหน้าคสช.ตามมาตรา สี่สิบสี่ ครับ อันนั้นทำได้หมดเลยฮะนิติบัญญัติบริหารตุลาการ แต่วันนั้นไม่ได้ยินเสียงใครประท้วงสักแอะเลยไม่เป็นไรครับผ่านไป ประเด็นถัดไปครับสุดท้ายครับเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่นี่สำคัญสำหรับข้าราชการครับเผื่อข้าราชการฟังอยู่แล้วจะตกอกตกใจว่ายุบวุฒิสภาไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหนสิ่งนี้คือท่านพันตำรวจเอกพันตำรวจเอกยุทธกรถามไว้ครับผมเขียนเอาไว้ในร่างนี้ชัดเจนครับว่าหากมีการ ยกเลิกวุฒิสภาเรียบร้อยเหลือสภาผู้แทนราษฎรเพียงสภาเดียว ข้าราชการของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็โอนย้ายมาอยู่ในสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับก็ไม่ได้ไปกระทบกระเทือนต่อสถานะตำแหน่งของบรรดาข้าราชการแต่อย่างใด ทั้งหมดนี้คือการตอบคำถามเบื้องต้นครับท่านประธานครับเดี๋ยวผมขอ อนุญาตสรุปญัตติสุดท้ายหลังจากท่านสุทินคลังแสงสมาชิกอาวุโสของสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกรัฐสภาอภิปรายครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ